มื้อนี้เราก็ลองมา หัดทำหน่อไม้ส้มนะคะ จะลองดองแบบอีสานบ้านเฮาเบิ่งก่อนว่ามันจะเป็นจั่งใด หน่อไม้ปริมาณก็หมู่เอามาให้สามหน่อนะคะ จากไร่เพิ่นแล้วก็เกลือสองช้อนบ่วงเฮาเนี่ยนะคะเกลือเม็ด แล้วก็มีน้ำเข้ามานะคะ ใส่น้ำแรกนะคะ ส่วนหน่อไม้เฮาก็ จะแช่น้ำเปล่าไว้ หนึ่งคืนนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งคืนก็จะเป็นอย่างนี้ เฮาก็จะมาล้างออกจนใสนะคะ แล้วก็จะดูว่า มันจะขาวบ่สูตรนี้เขาบอกว่า ใส่แล้วหน่อไม้ขาวบ่รู้ว่าขาวจริงไหม ทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นนะคะ เนี่ยนะคะพอเฮาล้างสามน้ำแล้วนะคะ เอามาวัดใส่ถ้วยเบิ่ง เฮาก็สิได้ถ้วยหนึ่งพูนๆนะคะถ้วยแกงนะคะ หน่อไม้ปริมาณหน่อไม้กับเกลือสองบ่วง นะคะ น้ำเข้ามาก็คือพอท่วมแล้ว ที่นี่มาทำการปรุงนะคะ เทลงไปค่ะ เทลงไปปึ๊บ เห็นอัน เขาเจ้าบอกว่าใส่ลงไปแล้วก็ให้เอาเกลือคลุกๆนะคะ ใส่หมดเสียดายค่ะ ส่วนสิเฮ็ดได้เนาะหน่อไม้อ่ะเกลือ ใส่ลงไปหมดสองบ่วงนี่แหละ พอคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ เกลือเป็นเม็ดที่ละลายเป็นน้ำแล้ว เราค่อยเตรียมจัด ใส่โถได้เลยค่ะ แล้วก็เทน้ำเข้ามาตามลงไปค่ะ อาจจะระเบียบต่อนิดนึงค่ะ เราเราก็จะมาทำการกดหน่อไม้ให้จมนะคะ โดยเอาจานพลาสติกวางไว้ทางเทิง แล้วก็ตามด้วยถุงพลาสติกให้น้ำให้เต็มมัดปากถุงแล้วกดทับอีกที่หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่ถุงพลาสติกลงไป ปิดฝา เรียบร้อยค่ะ